ไปเร็ว อ่ะวิโอแล้วไหนยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มหน่อยค่ะไหน อุ้ย
ทำไมทำไมไม่เล่นให้เล่นให้จบก่อนแล้วค่อยเคารพทีเดียว
อะไรนะครับ
เล่นให้จบก่อนแล้วค่อยเคารพทีเดียว
ได้เคารพทีเดียว ชื่อจริงชื่ออะไรถามชื่อจริง ใครสวยกันนะ ใครสวยกันนะ อ่าต้องเออไปหาที่สวยๆอ่ะเข้าแถวก่อนไปไปด้วยกันดีกว่า อ่าหนูเข้าแถวก่อนเข้าแถว